ก็สวัสดีสายปั่นทุกท่านจ้า วันนี้เจอกันกับ Luna เจ็ดแปดเก้า Channel นั่นเองนะจ๊ะ เออวันนี้เราเจอกันอีกแล้วในเกมสาวถ้ำเนี่ยแหละ เอ้ยเบื่อกันหรือยังเอ่ยทุกคน อ่าอย่าเพิ่งเบื่อกันนะ วันนี้อย่าเพิ่งเบื่อกัน วันนี้ลูน่าใส่มาที่ห้าร้อยนะทุกคน มาเอาใจช่วยลูน่ากันก่อนจ้า เดี๋ยวลูน่าขอใส่ขึ้นไป เออสักเบ็ดห้าเลยนะทุกคน นั่นแหละ ไปค่ะ ไปสักสิบหมุนทุกคน วันนี้จะมาให้ลูน่าหรือเปล่าเนี่ยสาวถ้ำ ครั้งก่อนเธอได้มาเป็นหมื่นนะทุกคน คลิปก่อนหนูเลยนะ ไปตามดูกันได้นะทุกคน โอ้ยรอบนี้ยังไงเนี่ยฮะ <laughs> ขึ้นไปเบ็ดสิบ ไปดูซองเบ็ดสิบกันดีกว่าทุกคน ไป ไปค่ะ ไปจ้า เออ ได้เห็นบ้างอะเปิดโบ ไปออโต้กันอีก เหมือนเดิม สิบหมุน ไหนหน้าแดง เออโผล่มาแล้ว ขอเขียวหน่อย นั่นแหละสวย เออ ขออีกหน่อย นั่นแหละ จัดอีกสี่สิบหกทุกคน เอ้ย ร้อยหกสิบสอง เออ ไปซี ไปซี ไปต่อ อ่ะ หมดหมุนรอบนี้ เดี๋ยวจะขึ้นเบ็ดแล้วนะทุกคน ไป เราไปดูกันที่เบ็ดยี่นะจ๊ะ วันนี้ไม่ได้มานำเบ็ดสองเบ็ดสามให้เลยอะ ขออภัยทุกคนด้วยนะ เออ ใจร้อนอะวันนี้ เออ อยากบึ้มบั้มบึ้มมั่มอะ อยากเห็นแบบสะใจสะใจอะทุกคน เออ เลยไปไวนิดนึง ไปอีกสิบหมุนค่ะ ยังไงคะ เหลือสองร้อยกว่าแล้ว เอ้ย ขอฟรีเกมเถอะ ขอฟรีเกมเถอะ มาเถอะ มาให้ลูน่าหน่อยนะ เออ มาให้หน่อยเถอะ ครั้งที่แล้วปังมากฟรีเกม ครั้งนี้ยังไงเอ่ย โอ้โห ไม่มา เออ รำคาญ <laughs> เออ เอาสิ แตกห้าพัน กูจะแจกสักห้าร้อยเหอะ จริงๆ ลำไยอ่ะ เออ <laughs> พลาดได้ไงอ่ะ โอ้ย อื้อหือ มา แตกสักห้าพันเนี่ย เอ้ย ขึ้นมาว่ะ ทุกคน เอ้ย เอ้ย พอบอกจะแจกอะไรวะเนี่ย แตกเลยมั้ง <laughs> ใช่เปล่า เออ จัดอีกหกร้อยทุกคน อุ้ยพูดไปแล้วด้วยอ่ะ พูดไปแล้วว่าอะไรนะ อุ้ยลืม เอาไม่ใช่ อัดไปแล้วด้วย <laughs> เออ ถ้า ถ้าแตกห้าพันนะเออลั่นซองให้เลยห้าร้อยทุกคนเออเอาสิเอาสิขึ้นเบ็ดสามแล้วทำร้ายคนดูหรือเปล่า <laughs> หรือทำเออเร่งรอบตัวเองหรือเปล่าเอาสิเอาสิเอาใจช่วยลูน่าด้วยทุกคน <laughs> เอ้ยตื่นเต้นขึ้นมาเลยอ่ะ <laughs> ตื่นเต้นกว่าเดิมอีกตอนนี้เอออืมแตกไหมนะห้าพันแตกหรือเปล่านะสาวถ้ำยังไงจ๊ะให้คนดูหรือเปล่าเออมาสิมาสิแตกแตกให้คนดูหน่อยเออนั่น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 ฟรีเกมมามาหรือเปล่าทุกคนเอาไงจ๊ะเอาไงจ๊ะอันแน่ไม่มาว่ะทุกคนเอาไงโอ้ยเหลือสามร้อยกว่าแล้วอุ้ยคนดูเป็นไงเนี่ยอดหรือเปล่า <laughs> เอออุ้ยสองร้อยกว่าเรียบร้อยแล้วมั้ง <laughs> อดมามาร้อยกว่าแล้วทุกคนยังไงจ๊ะยังไงจ๊ะเออแตกห้าพันนะแตกห้าพันลั่นห้าร้อยทุกคนลั่นให้คนดูหน่อยนะสาวถ้ำอีเกียร์เย่หกพันหกโอ้โหโคตรแกล้งอะ <laughs> อะไรวะเนี่ยเฮ้ยโอ้โหเรียบร้อยจ้าเออแตกด้วยทุกคนอือหือแล้วยังไงพูดไปแล้วก็แจกสิคะเออลูน่ามาแจกให้ให้ได้เออจัดให้ลูน่าสักห้าเมนห้าไลค์เนาะแล้วก็สักแชร์หนึ่งอะทุกคนเออเราไปดูใต้คลิปของลูน่านะจ๊ะแล้วทักเข้ามาเจอกันทุกคนเออมาปังเหมือนกันนะอืมรีบทักเข้ามานะเออลูน่าให้แค่ห้าสิบสิบคนนะทุกคนรีบๆนะจ๊ะไปกันสิบหมุนไปต่อดีเล่นให้หมดให้คนดูอดดีไหมอ่ะ <laughs> เออยังไงจ๊ะแกล้งคนดูดีหรือเปล่ายังไงอ่ะเริ่มดูแล้วหรือเปล่ายังไงคนดูแบตร้อยเลยไหมอ่ะ <laughs> เออแกล้งๆจ้าหยอดหยอดดูหน่อยหยอดหยอดดูหน่อย <laughs> ยังยังจะไม่จบตอนนี้อืมนั่นแหละเผื่อลั่นแบบเมื่อกี้อีกรอบทุกคนอืมยังไงอะแตกให้หน่อยสิเอาไงดีเอาไงดีลองกันไหมอะลองกันไหมอะอ่ามาสิบหมุนเนี่ยสิบหมุนเนี่ยอืมสิบหมุนนี้ถ้าแตกอีกห้าพันนะเออมีแจกคนดูเพิ่มเอาสิมา มาสิ มาให้หรือเปล่าสาวถ้ำยังไงจ๊ะมาให้หรือเปล่าให้คนดูอีกหรือเปล่า เออให้ลูน่าด้วยให้คนดูด้วยยังไงคะเอ้ยจะหมดหมุนแล้วแค่สิบหมุนนี่นะ อ้ายเรียบร้อยเออ <laughs> ไว้รอบหน้าไว้รอบหน้าเรามาลุ้นกันใหม่ เออลูน่าว่าลูน่าพอก่อนนะทุกคนโอ้โหวันนี้คนดูได้ลูน่าได้นะจ๊ะเออแล้วก็อย่าลืมไปดูใต้คลิปนี้กันนะจ๊ะอ่าวางไว้ให้แล้วนะใครที่ชอบคลิปนี้ของลูน่านะจ๊ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันไว้นะจ๊ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้าบ๊ายบาย